ที่เราเห็นก็คือจีนเพิ่มทุนสำรองเพิ่มทองคำที่สำรองเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆในขณะที่ฝั่งอเมริกายังคงที่มาอย่างเงี้ยมาเป็น 3-40 ปีละ เราจะเห็นได้ว่าเมื่อ2สัปดาห์3สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีข่าวว่าเอ๊ะไอ้ที่มันคงที่เนี่ยขอไปตรวจดูตอนนี้ก็ไม่มีข่าวเลยนะครับว่าตรวจหรือไม่ตรวจ ซึ่งจริงๆแล้วถามว่าการตรวจทองเนี่ย 8,130 ตันของสหรัฐอเมริกาเนี่ยยากไหมคำตอบจริงๆแล้วคือไม่ยากนะครับถ้าตรวจกันจริงๆเนี่ยใช้เวลาไม่น่าจะเกิน5วันเสร็จ ในปีที่แล้วเนี่ยประเด็นสงครามการค้ามันไม่มีปีที่แล้วมีแต่เรื่องสงครามแล้วก็ทำให้ทองขึ้นในปีที่แล้วแต่ปีนี้เนี่ยทองที่ขึ้นมาไม่ได้เกี่ยวกับสงครามเลยเกี่ยวกับเรื่องของกำแพงภาษีเรื่องสงครามการค้าฉะนั้นตอนนี้พูดง่ายๆว่ามันเกิดทั้งสงครามจริงๆและสงครามการค้าสองสงครามพร้อมๆกัน ที่ผมพูดเมื่อกี้เรื่องของการนับทองที่ฟอร์ทน็อกซ์เนี่ยก็คือยังมีความพยายามที่จะขนทองกลับไปที่สหรัฐอเมริกา10 ปี 20 ปีคุณไม่ขนเนี่ยมาขนอะไรตอนนี้ถูกไหมครับ มันต้องมีอะไรบางอย่างที่ยังไม่ได้เฉลยออกมา ในเครื่องมือถัดไปที่เรามีให้ในเครื่องมือสไลด์ถัดไปเป็นเครื่องมือ Fed Watch ครับ ที่เขาประเมินกันว่ามีโอกาสสูงมากนะครับตอนนี้ที่จะ มีการลดดอกเบี้ยในเดือนประมาณมิถุนายนนะครับ ซึ่งก็ให้น้ำหนักไว้เยอะทีเดียวครับแต่ว่าน้ำหนักตรงนี้มันก็คงจะต้องติดตามกัน เดือนต่อเดือนเพราะว่าเครื่องมือนี้เราจะบอกได้เลยว่ามันผันแปรไปตามตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาในแต่ละเดือน นะฮะเพียงแต่ใช้เป็น indication ได้แต่อาจจะไม่ได้เกิดตามนี้ 100% นัก อันที่สองที่เรามีสไลด์ให้ดูก็จะเห็นได้ว่าภาพรวมของทองสำรองในเรื่องของธนาคารกลางต่างๆเนี่ย ชัดเจนครับว่าทางด้านจีนหรือประเทศอื่นๆในโลกเนี่ยจะพยายามซื้อทองเพิ่มขึ้นแต่ว่าการสำรองของทองของประเทศของธนาคารกลางเนี่ยต้องบอกว่าตัวเลขมันจะไม่ค่อยอัปเดตเร็ว มันจะเป็นการอัปเดตประมาณเดือนต่อเดือนหรือ2เดือนครั้ง ดังนั้นตัวเลขนี้มันมักจะมาทีหลัง นะครับมักมาทีหลังแต่อย่างไรก็ตามเทรนด์ ที่เราเห็นก็คือจีนเพิ่มทุนสำรองเพิ่มทองคำที่สำรองเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆในขณะที่ฝั่งอเมริกา ยังคงที่มาอย่างเงี้ยมาเป็น 3-40 ปีแล้ว จนทำให้เราจะเห็นได้ว่าเมื่อ2สัปดาห์3สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีข่าวว่าเอ๊ะ ไอ้ที่มันคงที่เนี่ยขอไปตรวจดูตอนนี้ก็ไม่มีข่าวเลยนะครับว่าตรวจหรือไม่ตรวจ ซึ่งจริงๆแล้วถามว่าการตรวจทองเนี่ย 8,130 ตันของสหรัฐอเมริกาเนี่ยยากไหม คำตอบจริงๆแล้วคือไม่ยากนะครับ ถ้าตรวจกันจริงๆเนี่ย ใช้เวลาไม่น่าจะเกิน5วันเสร็จ ไม่น่าจะเกิน และสามารถ ทำการตรวจได้ว่าเป็นทองจริงหรือไม่จริงก็ด้วยก็ได้เพราะบางคนบอกว่าเอ๊ะเอาก้อนอะไรมาวางแล้วก็ไม่รู้ วิธีการตรวจในเชิงของโรงงานเนี่ยซึ่ง MTS Gold เราก็มีนะครับวิธีการตรวจเราจะบอกว่าในระดับโลกเราใช้วิธีการ sampling สมมติมันมี1,000 ก้อนเนี่ยนะครับเราก็ sampling เนี่ยประมาณ 2-5% ขึ้นกับ ความเข้มงวดในการตรวจกันแล้วกัน
อืม
sampling ก็หยิบสเปะสปะเลย นะครับ
อืม
ถ้าเราสงสัยมากก็ตรวจ
ก็คือ
10% แต่ไอ้ตรวจทุกก้อนนี่เป็นไปไม่ได้นะครับเป็นไปไม่ได้การตรวจทำอย่างไรใช้วิธีเจาะครับ
ค่ะ
เราจะไม่ได้หลอมใหม่นะครับ เราจะมีเครื่องมือเหมือนสว่านเจาะเข้าไป ให้ลึกเพื่อป้องกันการเคลือบหรือการชุบ สว่านเจาะเข้าไปประมาณ1 ถึง 1 นิ้วเนี่ย ใน 3-4 จุดของทองคำแท่งแล้วเอาตรงนี้มาเข้าระบบแลบที่เราเรียกว่าไฟเอเส ทำอย่างเงี้ยนะครับ แป๊บเดียวฮะไม่เกิน5วันเสร็จหมดครับ อาจจะมี sampling ประมาณสัก 1,000 ชิ้นซึ่งก็ไม่ได้ยากในระดับโลกนี่ถือว่าไม่ยาก นะครับในระดับบ้านเราก็ยังทำได้เลยนะครับดังนั้นหลายคนบอกเฮ้ยมันนับยังไงว่านับแล้วมันเงียบจังเลยนะครับซึ่ง 8,100 ตันเนี่ยมันก็ก้อนหนึ่งโดยเฉลี่ย12 กิโลครึ่งนะครับ12 กิโลครึ่ง ฉะนั้น1ตันเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีประมาณเท่าไหร่ล่ะ 80-90 ก้อนมั้ง ไม่ถึง100 ก้อนดี นะฮะ
อืม
ฉะนั้นมี 8,000 ตันก็นับเอาแล้วกันแล้วพวกนี้ถ้าเรา sampling เจาะจริงๆเนี่ยทำได้ครับซึ่งสามารถยืนยันได้สิ่งที่ผมให้ข้อสังเกตก็คือว่าการตรวจนับข่าวแบบนี้เนี่ย ผมยังคิดว่ามันน่าจะมีอะไรแอบแฝงเพื่อให้สหรัฐอเมริกาหรือทรัมป์ เอาตัวนี้มาเป็นตัว การันตีหรือเป็นทุนสำรอง สำหรับสหรัฐอเมริกาในการออกบอนด์ ที่เราเรียกว่า sovereign bond
ค่ะ
คือตอนนี้สหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องพยายามออกบอนด์ แต่เราได้ทราบกันโดยทั่วไปว่าบอนด์ของสหรัฐอเมริกาตอนนี้เนี่ยหรือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกา ตอนนี้ผู้ซื้อรายใหญ่ๆเนี่ยเขาไม่ซื้อกับคุณ เพราะคุณไปทำสงครามเหมือนเขาเต็มไปหมดเลย นะครับรายใหญ่ในระดับโลกก็มีจีนเนี่ยแน่นอนไม่ค่อยซื้อละ นะฮะรัสเซียก็ไม่ซื้อละก็มีญี่ปุ่น ญี่ปุ่นตอนนั้นซื้อเยอะ ตอนนี้เป็นซื้ออันดับหนึ่ง ตอนหลังก็รู้สึกว่าแผ่วๆลงไปแล้ว นะครับดังนั้นถ้าผู้ซื้อรายใหญ่ไม่ซื้อในตอนนี้ก็ให้แบบผู้ซื้อรายย่อย ซึ่งพอรายย่อยเนี่ยต้องบอกว่าปริมาณเงินที่เขาอยากได้เนี่ยประมาณ10ล้านล้านเหรียญมันไม่พอ10ล้านล้านเหรียญมันเขาต้องการเยอะมากนะไม่ได้ต้องการน้อย มันไม่พอดังนั้นไม่พอเนี่ยผมว่าต้องมีก๊อก2ก๊อก3ที่เขาต้องใช้แบบนี้ครับ นะฮะ คือเอาทองคำที่มีอยู่ เพราะว่าทองคำของสหรัฐอเมริกาที่ลงอยู่ในบุ๊กในเชิงบัญชีนั้นยังต่ำมาก อยู่ที่มูลค่าประมาณหมื่นกว่าล้าน
อืม
US ดอลลาร์ ซึ่งถ้าเอาราคาทองคำปัจจุบัน
ค่ะ
3,000 US ดอลลาร์คูณนะฮะ 8,130 ตันเนี่ยมูลค่าโดยประมาณคือ 850,000 ล้านล้านเหรียญ 850,000 ล้านเหรียญ ไม่ใช่ล้านล้านเดียว
อืม
850,000 ล้านเหรียญโดยประมาณ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเอาตัวนี้ มาเป็นเครื่องมือในการค้ำประกันบอนด์นะฮะ โดย leverage ขึ้นไป 10 เท่าหรือ 12 เท่าก็จะได้ 10 ล้านล้านเลย
ค่ะ
นะฮะซึ่งอันนี้เครื่องมือทางการเงินเนี่ยคนรู้จักกันดี แล้วก็ ทำได้ง่ายแล้วก็ทำแล้ว ถ้าทำแล้วเป็นยังไงทำแล้วก็ทองก็ขึ้นอีกครับ เพราะว่าตัวนี้
อืม
แสดงว่าถ้าเกิดทำด้วยตัวนี้ โดยสหรัฐอเมริกาเอง ทองคำยิ่งแสดงตัวตนว่าเป็น safe haven สูงมาก และผมคิดว่ามีโอกาสสูงนะครับ ที่สหรัฐจะเอาตัวนี้มาทำมีโอกาสสูงมากครับ เพราะว่าไม่รู้จะหาเงินอย่างไร ทีนี้วิธีการหาเงินมีสองอย่างออกพันธบัตร หรือออกบอลตัวนี้นะครับ sovereign bond หรือถ้าหาไม่ได้จริงก็ต้องทำ QE ทั้งสามวิธีนี้ครับ ทองจะขึ้นทั้งสามวิธี ทองจะขึ้นเป็นปัจจัยบวกต่อทองคำ นะฮะเป็นปัจจัยบวก
อืม ค่ะ
ซึ่ง
งั้นที่คุณหมอมองว่าคือเขาอยากจะมีการ
ต่อไป
audit ทองก็เพื่อถ้า audit แล้วเนี่ยจะ revaluation มีการปรับมูลค่าพอปรับมูลค่าเสร็จแล้วนะคะก็เอามูลค่าส่วนนี้แหละนะคะไปเป็นหลักค้ำประกันในการออกพันธบัตรเพื่อที่จะกู้ยืมเงินเข้ามาหมุนเวียนใช้ในรัฐบาลอีกที
ใช่ ใช่ผมเชื่อว่าละครฉากนี้น่าจะเป็นแบบนี้
ค่ะ
แต่ตอนนี้ยังไม่เปิดเผยนะฮะแต่ว่า
อืม
ถ้าให้เดาๆผมว่าต้องเป็นแบบนี้ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นแบบไหนเนี่ยเอาเป็นว่าปัจจัยนี้เกื้อหนุนต่อการขึ้นของทองคำในฐานะ
ค่ะ
safe haven เอาละพอจบปัจจัยนี้ก็มาดูปัจจัยที่3
ค่ะ
ปัจจัยที่3ที่แรกๆตลาดคิดว่า เอ๊ะมันน่าจะจบแล้วนะ ก็คือสงคราม
อืม
ใช่ไหมตอนแรกทรัมป์เข้ามาบอกว่าโอ๊ยจะคุยแล้ว24ชั่วโมงจบ
ค่ะ
อันนี้ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่20มกราจนถึงจะ20มีนาเนี่ย จะ3เดือนแล้วก็ยังพูดง่ายๆว่าคุยกันไม่รู้เรื่องหรอกครับ นะฮะดูแล้ว ทุกคนยังมีตั้งหลัก หรือความต้องการมันไม่ได้ลดลงมาเลยทั้งฝ่ายรัสเซียและยูเครน ซึ่งพอไม่ได้ลดเนี่ยไอ้ตัวคุยกันเนี่ยมันก็จบยาก และนอกจากจบยากแล้วจะเห็นได้ว่าในช่วง2วันนี้ ก็มีการถล่มกันไปยูเครนส่งโดรนเข้าไปใช่ไหมฮะไปถล่มทางคลังเชื้อเพลิงของ
ค่ะ
รัสเซีย อิสราเอลเองก็ไปบุกในฉนวนกาซาทรัมป์เองก็สั่งกองทัพไปโจมตีกลุ่มฮามาสที่ไปทำลายเรือที่เดินสมุทรอยู่ในทะเลแดง ก็สงครามตะวันออกกลาง นัวเนียหมดเลยแทนที่ว่าจะบอกไม่มีนะแต่ว่าจริงๆนัวเนียกันอยู่ในตอนนี้ ก็พูดง่ายๆว่าสงครามก็ยังเป็นปัจจัยที่ ไม่ ยังมากดดันให้ราคาทองคำขึ้น ถ้าเราจำกันได้ว่า
ค่ะ
เมื่อครั้งแรกที่ทรัมป์เนี่ยจับเข่าคุยกับเซเลนสกี้เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ช่วงนั้นเป็นวันวาเลนไทน์พอดีเลยนะฮะเขาจับเข่าคุยกัน 14 หรือ 13 เนี่ย ปรากฏว่าทองร่วงนะ ทองร่วงเพราะว่าตอนนั้นตลาดรับรู้ว่าเอ๊ะมันจะมีอะไรก็ร่วงลงมาประมาณ2ทีประมาณ100เหรียญ แต่พอคุยกันแล้วออกมาว่าไม่มีอะไรแล้ว ไม่ได้แถลงอะไรเลยก็ทองก็ค่อยๆขึ้นกลับมา ดังนั้นประเด็นสงครามก็ต้องบอกว่า เป็นประเด็นเดียวที่มีโอกาสนะครับที่จะทำให้ทองร่วงถ้าหยุด
ค่ะ
รบแต่ว่าตอนนี้ถ้าถามผมคิดว่าที่คุยกันเนี่ยมันไม่เห็นมีสัญญาณที่จะหยุดรบเลย แล้วก็กลับรบกันมากขึ้นฉะนั้นประเด็นสงครามก็อีกประเด็นหนึ่ง
อืมนี่ก็ 4 เรื่องแล้ว
ฉะนั้นโดยสรุป
ค่ะตั้งแต่สงครามการค้า
ตอนนี้เป็น
เรื่อง
อะไรนะครับ
นี่ก็4ประเด็นแล้วนะคะคุณหมอตั้งแต่สงครามการค้าตั้งแต่เรื่องของเฟดตั้งแต่การซื้อของธนาคารกลางรวมไปถึงเรื่องของโอกาสในการออกบอนด์ของสหรัฐ
ใช่ ใช่
แล้วก็ยังมีเรื่องของสงค่รามร้อนในสมรภูมิอีก
ใช กลับเราจะเห็นได้ว่าทั้ง 3-4 ประเด็นนี้เป็นประเด็นบวกและเป็นประเด็นร้อนต่อทองคำมาก
ค่ะ
นะครับมาก ในปีที่แล้วเนี่ยประเด็นสงครามการค้ามันไม่มี ปีที่แล้วมีแต่เรื่องสงคราม แล้วก็ทำให้ทองขึ้นในปีที่แล้ว แต่ปีนี้เนี่ยทองที่ขึ้นมาไม่ได้เกี่ยวกับสงครามเลย ไม่ได้เกี่ยวเลยเกี่ยวกับเรื่องของกำแพงภาษีเรื่องสงครามการค้าฉะนั้นตอนนี้พูดง่ายๆว่ามันเกิดทั้งสงครามในเชิงการสงครามจริงๆและสงครามการค้าสองสงครามพร้อมๆกันมันก็เลยทำให้เราเรียกตรงนี้ว่าเป็นภาวะ ที่ค่อนข้างผิดปกติ แล้วก็ทำให้ราคาทองพุ่งขึ้น ที่ผิดปกติต่อมาแล้วก็มา support กับที่ผมพูดเมื่อกี้เรื่องของการนับทองที่ฟอร์ทน็อกเนี่ย ก็คือยังมีความพยายามที่จะขนทองกลับไปที่สหรัฐอเมริกา 10 ปี 20 ปีคุณไม่ขนเนี่ยมาขนอะไรตอนนี้ถูกไหมครับ แล้วขนทีนึงเนี่ยเป็นร้อยร้อยตัน 300-400 ตันทำให้ทองคำในช่วง 2 เดือนมาเนี้ยขาดตลาดแล้วก็ยังขาดกันอยู่ แต่ลดความรุนแรงลงไปดีกว่า ลดความรุนแรง แล้วเราจะเห็นได้ชัดนะครับ ตัว Gold Future เองเนี่ย มันก็จะมีสภาวะที่แกว่งและก็มีในศัพท์นักลงทุนเราเรียกว่ามี contango ที่ยังสูงอยู่
ค่ะ
ยังมี contango ซึ่งหมายความว่า มีความพยายามที่อาจจะใช้ Gold Future แล้วก็ invert กลับเป็นทอง physical แล้วก็ส่งกลับไปที่สหรัฐอเมริกา นั่นหมายความว่า มันต้องมีอะไรบางอย่างที่ยังไม่ได้เฉลยออกมาว่าการขนทอง 300-400 ตันนี่เรื่องใหญ่นะครับ เรื่องใหญ่ ดังนั้นก็มันก็ไป support กับไอ้เรื่องการนับทองด้วยว่า มันทำไมต้องมาขนอะไรกันตอนนี้ก็ไม่รู้นะครับ ดังนั้นโดยภาพหลักๆเนี่ยอย่างที่ผมคุยให้คุณกีตาร์กับท่านผู้ฟังฟังเนี่ยนะครับ ก็บอกว่า ปัจจัยที่เราเรียกว่าเป็นปัจจัยพื้นฐานเนี่ย มันเป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองคำทั้งนั้น จึงทำให้ราคาทองคำเนี่ย มาเร็วและมาแรงกว่าที่เราคาด เดิมทีเนี่ยเราคิดว่า 3,000 แต่เราคิดว่าประมาณเดือน 7 เดือน 8 นู่นหลังจากเฟดลดดอกเบี้ย
ค่ะ
แต่นี้เดือน 3 เองครับมาแล้ว แล้วมาแล้วก็มาแรงด้วยและมาเร็วด้วย ก็อย่างที่ผมเรียนแล้วว่า มันมีปัจจัยเกื้อหนุนต่างๆพวกนี้ มาพอสมควร นะฮะมาพอสมควรจึง ทำให้ ความคิดของบรรดากองทุนและสถาบันการเงินตอนนี้ ทุกคนก็มองว่าเอ๊ะในภาวะความไม่แน่นอนของโลกเนี่ย safe haven ที่ดีที่สุดตอนนี้ก็คือทองคำ ดังนั้น ทุกคนก็หันเข้าหาในการซื้อเก็บทองคำหรือเพิ่มน้ำหนัก ในการลงทุนทองคำมากขึ้นนั่นเอง ดังนั้นตรงนี้ครับจึงเป็นประเด็นที่ หลายๆฝ่ายกลับมา ปรับเกณฑ์ความคิดว่าปีนี้ตอนแรกเห็นว่าจะเห็น 3,000 ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น JP Morgan Goldman Sachs ปรับไปที่ 3,100 3,200 3,500 อะไรเงี้ยนะครับ ก็ปรับกันหมดเลย ทุกคนใน องค์กรสถาบันใหญ่ๆในระดับโลกเนี่ย ปรับประมาณการไปหมดแล้ว นะครับ ว่ามันน่าจะขึ้นต่อจนถึงสิ้นปีเป็นอย่างน้อยครับ